การันตีเลยว่าบ่วงบาปจะเป็นละครรสแซ่บซี้ดซ้าดยิ่งกว่าซดต้มยำหม้อไฟตอนเดือดแน่นอนค่ะ เพราะพล็อตเรื่องเข้มข้นตั้งแต่สองหนุ่มปอทฤษฎีกับกัน เปิดศึกชิงรักสาวพลอยเชอร์มานลูกสาวท่านเจ้าพระยา ผู้หญิงทนงในความสวย แต่เวลาผ่านไปพระเอกปอกลับไปหลงรักทาสผู้ต้อยต่ำแต่จิตใจสูงส่งอย่างทาสชุ่มสาวหยาดทิพย์สาวพลอยฆ่าได้ยามไม่ได้ยิ่งรักก็ยิ่งกลายเป็นแรงแค้นและโหดไม่สิ้นสุด ผ่านมุมมองแซบเวอร์ของผู้กำกับระบำดวงดาวพี่โอกฤษดา แม่เจ้าเห็นสีปากแดงแปรดของสาวพลอยมาเปิดตัวทวงบัลลังก์นางร้ายในคิวพิธีกรสีสันบันเทิงวันพุธนี้แล้วขนลุกซู่ไปกับรังสีอำมหิตในตัวจริงๆ เฝ้าจอรอแซบกันได้เลยค่ะ
บังอาจนักนางชม พี่พลอยคะ
พี่พลอยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ อินมากไปหน่อยค่ะ คุณลำพึงก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าทุกคนถามถึงละครเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็ดีใจมากที่แบบว่าละครก็เสร็จแล้วเนอะแล้วก็ใกล้ on air แล้ว แล้วทุกคนก็แบบมี feedback ที่ดีมากว่าอยากดูอยากดูอะไรอย่างเงี้ย อยากดูน้องหยาดอยากดูพี่ปอ อยากดูพี่บอย <laughs> ค่ะร้ายสุดๆ ระบำดวงดาวนี่เรียกว่าขั้นอนุบาล อันนี้นี่คือปริญญาเอกเทพ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ จะบอกว่าดูใน YouTube ก็ไม่มันเท่ากับดูเวลา on air จริง ๆ นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยรีบกลับบ้านนะคะ รถก็ติดมาดูละครดีๆ สนุกๆ ดีกว่าค่ะ